ไม่รู้จัก
อันนี้เขาเรียกว่าลูกสละ ลูกสละมันจะมีหนาม เห็นป่ะลูก เห็นหนามไหม
เห็น
เวลาเราเอามาแกะนะ มันหนามมันทิ่มมือได้ ใช่ป่ะ
อือฮึ
น้องพิงถาม แล้วน้องพิงรู้ไหมว่าวิธีจะให้มันแกะง่ายๆ ไม่มีหนามทำยังไง
ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะลองนี่ เราต้องแกะออก แกะออกทุกเม็ดเลยนะลูก แกะออกทุกเม็ดเลย
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะเอามันมาทำให้หนามมันหลุด น้องพิงงงไหม มันจะหลุดได้ยังไง
งง
งงนะ ดูนะ วิธีทำให้หนามมันหลุดทำยังไง เวลาปอกเราจะได้ปอกง่ายๆ นี่เหลือแต่แบบนี้ เอาทิ้งไป นี่มันอยู่ในถุงแล้ว ช้อนถุงก็แก๊บ2ใบนะน้องพิง
อือฮึ
นี่เขย่าอย่างนี้เลย น้องพิงดู นี่เขย่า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 แรงๆ เราช้อนไว้2ใบแล้วมันไม่หลุดหรอก นี่เขย่า ถ้ามันเป็นตะกร้าก็เขย่าในตะกร้าก็ได้ ถ้ามันเยอะๆ นี่ จะไปเขย่าเฉยๆ นี่เวลาเราเขย่านะ ลูกสละนะ มันก็ไปชนกัน มันก็ทำให้ยังไงลูก บางทีว่าถ้าลูกสละมันไปชนกันแล้วเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ ไม่รู้
หนามมันก็จะหลุดลูก หนามมันจะหลุด เดี๋ยวคอยดูนะ อันนี้เราก็จะปลอกมา นี่มาพิสูจน์กัน เป็นยังไง นี่หยิบได้อย่างสบายเลย เห็นเปล่า นี่ อันนี้ปอกง่ายแล้วไม่ต้องกลัวหนามตำ เห็นไหม นี่ นี่จับลูกสละได้อย่างสบาย ไม่ต้องกลัวหนามตำ นี่ เทคนิคง่ายๆ รู้ยังจ๊ะเด็กน้อย
ไม่รู้
<laughs> นี่เรียบร้อย สละแสนอร่อย แกะง่ายนี่กำได้เลย ไม่ต้องกลัวหนามตำ โอเคนะคะ ไลฟ์นี้แค่นี้นะคะ
บ๊ายบาย